สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Northern LMI Station สำหรับใน EP นี้จะมาสรุปภาพรวมภาวะเศรษฐกิจ และการเงินของภาคเหนือในปี 2567 โดยอ้างอิงข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ในตอนที่มีชื่อว่า ภาวะเศรษฐกิจการเงิน ภาคเหนือประจำปี 2567 รายได้เกษตรกร ขยายตัวชะลอลงจากผลผลิตที่หดตัว เนื่องจากผลกระทบจากภาวะเอลนีโญทำให้ผลผลิตลดลง ได้แก่ ข้าวนาปรัง อ้อยโรงงาน และลิ้นจี่ ด้านราคาขยายตัวเล็กน้อย ตามราคาข้าวเปลือก และอ้อยอยู่ในเกณฑ์สูง ส่วนลิ้นจี่มีผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวจากอาหารแปรรูป โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นมส่งออกอาเซียน และผลิตภัณฑ์จากเข้าไป สหรัฐ ยุโรป และตะวันออกกลาง หมวดเครื่องดื่มที่เติบโตตามกิจกรรมในประเทศ ขณะที่หมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หดตัวเล็กน้อยตามกลุ่ม IC และกลุ่มชิ้นส่วนและอุปกรณ์ในยานยนต์ EV ขยายตัวชะลอตามตลาดรถยนต์ที่ซบเซา การท่องเที่ยวขยายตัวตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น สะท้อนจากจำนวนผู้โดยสารผ่านท่าอากาศยานภาคเหนือ โดยเฉพาะชาวจีน เกาหลีใต้ และไต้หวัน สอดคล้องกับอัตราการเข้าพักแรมที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง การอุปโภคบริโภค หดตัวเล็กน้อยแม้การบริโภคสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้ากึ่งคงทนจะปรับดีขึ้นเล็กน้อย จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่การบริโภคสินค้าคงทนปรับลดลงมากตามกำลังซื้อที่ลดลง และการบริโภคเกี่ยวเนื่องกับภาคบริการลดลง เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวไทยที่ลดลงในช่วงอุทกภัย การลงทุนภาคเอกชน หดตัวตามการลงทุนก่อสร้างหดตัว ที่อยู่อาศัยแนวราบชะลอตัวจากอุปทานค้างสต็อกสูง ส่งผลให้ยอดขายวัสดุก่อสร้างลดลง และการลงทุนเพื่อการผลิตหดตัวในกลุ่มรถยนต์เชิงพาณิชย์ประเภทรถกระบะและรถบรรทุก ขณะที่การนำเข้าสินค้าทุนขยายตัว จากธุรกิจผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การค้าชายแดนหดตัวตามการส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์และยานยนต์ไปเมียนมา จากความไม่สงบบริเวณชายแดน และการส่งออกทุเรียน มังคุด และลำไยสดไปจีนขยายตัว ด้านการนำเข้าหดตัวจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเมียนมา และองุ่นจากจีน ขณะที่กระแสไฟฟ้าจากสปป.ลาว และผักจากจีนขยายตัว อัตราเงินเฟ้อ ลดลงจากราคาหมวดอาหารสด และพลังงานที่ปรับลดลง ตลาดแรงงาน เพิ่มขึ้นสะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนตามม.33 ปรับฤดูกาลเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการจ้างงานในพื้นที่ท่องเที่ยว และการค้าตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ปรับเพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มปี 2568 คาดว่าปรับดีขึ้นเล็กน้อย จากภาคบริการท่องเที่ยวที่ปรับดีขึ้น จากกิจกรรมและเที่ยวบินที่ทยอยเพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐที่คาดว่าขยายตัวต่อเนื่อง การผลิตปรับดีขึ้นจากหมวดอาหารแปรรูป และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ขณะที่การลงทุนคาดว่าทรงตัวจากอุปทานที่อยู่อาศัยปรับลดลง เช่นเดียวกับการบริโภคคาดว่าทรงตัวจากแรงกดดันด้านกำลังซื้อ และการระมัดระวังในการพิจารณาสินเชื่อ และนี่คือสรุปภาวะเศรษฐกิจ และการเงินภาคเหนือ ประจำปี 2567 ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการของเราด้วยนะครับ และสามารถติดตามศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือได้ผ่านช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยครับ และขอความกรุณาทุกท่าน ตอบแบบสอบถาม QR Code ที่ปรากฏตรงนี้ เพื่อที่จะได้นำข้อมูลไปพัฒนาในการจัดทำคลิปในครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ